สัญญีภวะ สาบาลีก็คือสัญญีภโว องค์รองคือโลยะปากจิตสามเอ็ดเว้นเนวสัญญานาสัญญายตนะวิบาก วิบากจิตหนึ่งเจสิก สามห้ากรรมชรูปยี่สิบ เอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้มีจิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าอายตนะได้แค่สิบเอ็ดในกรรมชรูป ในกรรมชรูปยี่สิบ
โอเก้า
ขาดศรัทธา ขาดศรัทธายตนะ ต้องจำนะจำอย่างเดียวเลย ถ้าไม่ได้ดูดวง
โอ้ปกติ
เพราะศรัทธาไม่ได้เกิดจากกรรม ศรัทธาไม่ได้เกิดจากกรรม
ขอไป
เกิดจากจิตกับอุตุ
แก้ กอไก่ตัวน้อย ไม่แน่อ่ะอุเบก
อายตนะ สิบเอ็ด นะขาดศรัทธายตนะไปก็คือโอเก้ามนาธรรมาโลยบากเป็นมนา เจสิกะ สุขุมรูปที่อยู่ในเนี่ยเป็นกรรมชรูปที่เป็นสุขุมรูปเป็นธรรมาเพราะฉะนั้นอายตนะ ขาดไปแค่หนึ่งคือสัทธายนะธาตุก็ขาดไปแค่หนึ่งคือสัทธธาตุ ในกรรมชรูปขาดสัทธธาตุ ก็ได้โอเก้าทำหนึ่งในกรรมชรูปเจสิกก็ได้ทำเหมือนกัน โลกิยะวิบากในวิญญาณธาตุเจ็ดครบ รวมกันแล้วก็รวมเป็นเรื่องสิบเจ็ดเว้นสัทธธาตุแล้วสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์ไม่มี ไม่ได้สัทธายตนะหนึ่งสัทธธาตุหนึ่ง ในยสิบวิวิปกะเก เยธรรมาแรกเยธรรมาหลังปณีเตหิธัมเมหิองค์ธรรมเดียวกัน มียี่ห้านิเทศนะ โลละจิตแปดเจสิกสามหกนิพพานองค์ธรรม จิตที่เหลือเป็นตัววิปเหลือโลกิยะ ตามด้วยจิตตุบาทเลยถ้าตรงนี้จะเขียนเต็มก็ตกตะเต่าตัว เต่ามาตัวเดียวแล้วก็เต่าอีกตัว โลกิยะจิตตุบาท หาเยหลังเราก็ดูแค่ตรงนี้นะโลกิยะจิตตุบาท จิตที่หายไปจากเยแรกก็คือ โลกุตระตามด้วยจิตตุบาทเลยหมดละเจตสิกที่ประกอบโลกิยะจิตตุบาทเป็นนามอย่างเดียวนามวิปกับรูปได้วิปกับนิพพานได้ จะอยู่ในส่วนของนามวิปกับนามที่เหลือ นามวิปกับรูปนามวิปกับนิพพาน แล้วถามหาวิปโลและจิตตุบาทรูปนิพพานถามหาวิปเราดูตรงนี้ง่ายกว่านะทั้งๆที่ตัวโลกิยะจิตตุบาทเนี่ยเอามาแยกขันธ์ธาตุส่วนวิปแต่เราดูตรงนี้จะง่ายกว่า จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าก็เป็นนักเก อายนะรูปมาจิตมาครบสิบสองก็เป็นนักเก ถ้า รูปมาโลกุตระมา เป็นเท่าไหร่ สิบสองใช่ไหม รูปมาโอสิบธรรมหนึ่งโลกุระเป็นมโนวิน หรือถ้าเป็นณณธาตุเหลือแต่วิญญาณธาตุวิญญาณธาตุมีเจ็ดหักตรงนี้ค่ะ
มโนวิน
อ่าหักมโนวินเป็นหนึ่งก็เหลือหกเว้นมโนวินเกหิจิตก็ไม่ต้องหาแค่นี้เอง ต่อไปนี้หกวิปากธรรมธรรมาเป็นทุติยบทองค์นำได้แก่อกุศลจิตสิบสองเจ กุศลจิตยี่สิบเอ็ดเจสิกห้าสองเจ็ดเจครบ นัยหกสัมวิปเก ประกอบกับอะไรไม่มีแล้วหมด ลัทธิเลย วิปากธรรมธรรมาเป็นนามอย่างเดียว นามิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไปเลย เป็นคำตอบตายตัวนะถ้าเปิดเทศในยหกข้อหา ตัวเลขเลยก็นามิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้เฉยๆวิญญาณธาตุมีเจ็ดเราก็ดูว่าตรงนี้ใช้ไปเท่าไหร่ อกุศลกับกุศลเป็นแค่มโนวินวินเจ็ดหักหนึ่งเหลือ หกเว้นมโนวินเจสิกก็ครบแล้วห้าสองก็เหลือเฉพาะสุขุมรูปนิพพาน ในยะหนึ่งนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้อุเบกขาสหคตาธรรมา องค์นำได้แก่อุเบกขาสหคตจิตห้าห้าเจสิกสี่หกเว้นเวทนาติดเจเว้นเวก็ได้ขันธ์สามคือสัญญาสังขารวิญญาณ อายตนะอุเบกขาสหคตจิตห้าห้าเป็นมนายตนะเจสิกสี่หกเป็นธรรมายตนะได้อายตนะสอง ธาตุได้เจ็ดอุเบกขาห้าสิบห้าได้วินหกเว้นกายวินเจสิกสี่หกเป็นธรรม รวมกันเป็นเจ็ดนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์มีห้าได้ละสามไม่ได้สองก็คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์อายตนะไม่ได้โอสิบ ธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้ละเจ็ดไม่ได้สิบเอ็ดก็คือโอสิบกายวินหนึ่ง เป็นนัยสองคันธายตเนนะ องค์นำได้แก่คันธารมณ์ นับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์คันธารมณ์เป็นคันธายตนะเป็นคันธธาตุธรรมที่องค์ทรงแสดงสำหรับรูปคือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่างกัน รูปมียี่สิบแปดเอาคันธารมณ์ออกก็เหลือรูปยี่สิบเจ็ดเว้นคันธารมณ์แล้วนับสงเคราะห์ลงมา เอารูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์ในโอสิบเอ็ดในนี้เป็นโอเก้าเว้นคันธายตนะ สุขุมรูปเป็นธรรมายตนะธาตุเท่ากันโอเก้าทำหนึ่งเว้นคันธธาตุแล้วเราก็เช็คดูค่ะขันธ์ต่างขันธ์เหมือน รูปขันธ์เหมือนกันอายตนะต่างกันและครบสิบเอ็ดของรูปยี่สิบแปดธาตุต่างกันและครบสิบเอ็ดของรูปยี่สิบแปด ก็ถูกนะ ถามว่ารูปยี่สิบเจ็ดในยะสองถามอะไรก็สังเกตตรงธาตุธาตุเป็นอสังแล้วก็ใส่อสัง รูปยี่สิบเจ็ดนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์มีห้าได้แล้วหนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่อายนะทั้งหมดมีสิบสองได้แล้วสิบไม่ได้สองก็คือตัวเขาเอง อันดายนะบวกด้วยจิตจิตเป็นมนายตนะธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้แล้วสิบไม่ได้แปดก็คือตัวเขาเองขันธธาตุบวกด้วยจิตจิตก็คือวิญญาณธาตุเจ็ด สำหรับรูปนะคำตอบ ในยะสองนามขันธ์สี่เสมออายนะ ก็ตัวเขาเองบวกด้วยจิตเป็นคำตอบเสมอธาตุก็ตัวเขาเองบวกด้วยจิตจะเป็นคำตอบเสมอ ต่อไปในยะหก สัมยุตเก ปีติสหคตาธรรมา องค์ธรรมคือปีติสหคตจิตห้าเอ็ดเจสิกสี่หกเว้นปีติ ตัวเว้นเป็นตัวประกอบก็คือปีติเจตสิกเป็นตัวประกอบและเอาเจ ปีติเจสิกไปแยกขันธ์และธาตุส่วนสัมปยุตนามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์ ตัวเขาเองก็ได้สี่ขันธ์เหมือนกันนามขันธ์สี่ครบเหมือนกันขันธ์ไม่มีอายนะ ปีติเจสิกเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ตรงนี้ยกไปใส่บางส่วนเพราะฉะนั้นปีติเจสิกเป็นสังขารขันธ์แต่เป็นบางส่วนของปฏิเทธ ปีติเจสิกก็เป็นธรรมายธรรมธาตุเหมือนกันแต่เป็นบางส่วน คำตอบนี้ก็กลายเป็นสคทสังขารขันธ์ธรรมายนะธรรมธาตุบางส่วนคือปีติเจตสิก ต่อไปปีติสหคตะ เป็นนามนามวิปรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้วิญญาณธาตุมีเจ็ดใช้ตรงตรงนี้ดูไม่ได้ต้องไปดูที่ปีติสหคตจิตห้าเอ็ด เป็นแค่มโนวินมีเจ็ดหักหนึ่งเหลือหกเว้นมโนวิน เจสิกดูตรงนี้ก็ไม่ได้เหลือเท่าไหร่ต้องไปดูที่ตัวนี้ค่ะ สี่สิบเจ็ดเท่าสองลบสี่เจ็ดเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือห้า
เหลือห้าห้าก็คือโทริกะสี่
สี่
วิจิกิจฉาเจตสิกหนึ่งแล้วก็อย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปในห้าอันนี้ผิดนะ จักขุวิญญาณธาตุยาองค์ธรรมได้แก่จักขุวิญญาณจิตสองตรงนี้ผิด จักขุวิญญาณจิตสองเป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายนะเป็นจักขุวิญญาณธาตุในห้าธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์ในธาตุต่างกลับประธานบท อันนี้เป็นจิตปรมัตถธรรมที่เหลือมาหมดเลยค่ะก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมาหมดเลย ตีเขาเป็นจิตอย่างนี้ รูปนับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นรูปขันธ์เนนาเวนาขันธ์สัญญาสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ในรูปโอสิบสองในนี้เป็นโอสิบสุขุมรูปในนี้เวนาสัญญาสังขารนิพพานเป็นธรรมาธาตุได้เท่ากันโอสิบคำหนึ่งและเราเช็คได้เลยเนาะขันธ์ต่างกันจริงอายนะต่างกันจริงธาตุต่างกันจริง หาเยหลัง ปรมัตถธรรมที่มาในเยแรกก็คือรูปเจตสิกและก็นิพพาน ปรมัตถธรรมที่เหลือก็คือ จิตแปดเก้า จิตแปดเก้าลองนับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายนะเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดแล้วก็เช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะขันธ์ต่างกันจริง อายนะต่างกันจริงธาตุต่างกันจริงอายะห้าถามอสังนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยไขยธาตุเท่าไรคำตอบอยู่เยธรรมาแรกก็คือสี่สิบเอ็ดสิบเอ็ด นี่ห้าเหมือนกัน วันนี้ให้ห้าเลย ธรรมายตเนนะธรรมายตนะองค์ธรรมได้แก่เจตสิกห้าสองสุขุมรูปสุขุมนิพพานและนับสงเคราะห์ลงมาเป็นขันธ์อายตนะธาตุนิพพานอายะห้าไม่ต้องดึงลงมาเป็นขันธ์ สุขุมรูปเป็นรูปขันธ์เจตสิกห้าสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นแค่ธรรมายตนะธรรมธาตุแต่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงขันธ์ธาตุต่างสองครั้ง อ่าอะไรเจตสิกรูปนิพพานมาแล้ว ปรมัตถธรรมที่เหลือก็คือจิตแปดเก้านับสงเคราะห์ลงมาจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์เป็นมนายนะเป็นวิญญาณธาตุนี่คือขันธ์ต่างกัน อายนะต่างธาตุก็ต่าง หายเยธรรมาหลังจิตแปดเก้ามาแล้วปรมัตถธรรมที่เหลือก็คือรูปเจตสิกนิพพานก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน ถ้าเรายังไม่แม่นก็ลองนับสงเคราะห์ลงมาดูรูปเป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์โอสิบสองในนี้เป็นโอสิบสุขุมรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเป็นธรรมาธาตุได้เท่ากันโอสิบคำหนึ่งแล้วเราก็เช็คอีกครั้งหนึ่ง ขันธ์ในธาตุต่างกันหมดเลย เนี่ยห้าถามอสังนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยไขยธาตุอะไรคำตอบอยู่ธรรมาแรกก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ยค่ะอันนี้คือคู่หนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ เยแรกกับเยหลัง คือจิตแปดเก้านี่หนึ่งคู่นะนะ เรียกว่าหนึ่งคู่ เยห้ามีทั้งหมด สาม สามคู่
มีหก เท่ากับสามคู่
สามคู่หกรูปแบบ เยเก้าสองสองกลับเก อุปายาเสนะองค์ธรรมได้แก่โทสะเจตสิกที่ในโทสะมูลจิตสอง โทสะมูลจิตสองมีเจตสิกประกอบเต็มเท่าไหร่อะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเราต้องเอาตัวเองออกหนึ่ง
ค่ะ
โทสะออกไปหนึ่งเหลือยี่สิบเอ็ดได้ เยธรรมาหลังนัยเก้าคืออุปายาสะ ฐานประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักตัวเองเป็นสังขารขันธ์หักออกไปก็เหลือขันธ์สามคือสัญ เวทนาสัญญาวิญญาณโทสะโมหจิตสองเป็นมนายนะเป็นมโนญาณธาตุ สังขารขันธ์บางส่วนจากยี่สิบเอ็ดอเวนาสัญญาออกเหลือสิบเก้าธรรมารธาตุบางส่วนก็ยกมาเหลือเจสิกยี่สิบเอ็ดเว้นโทสะเจตสิก นัยสี่ ขันธ์ธาตุเหมือนกับประธานบท เยธรรมาแรกเยธรรมาหลัง เยธรรมาหลังของนัยสี่คือบทนิเทศนะ ปริเทวะคือปริเทวะจิตตชสัทธะองค์นำได้แก่สัทธารมณ์เป็นรูปขันธ์เป็นสัทธายนะสัทธา ก็ต้องนับสงเคราะห์อปริเทวะจิตตชสัทธะอุตุชสัทธะ จึงจะเป็นรูปขันธ์สัทธายตนะสัทธาธาตุได้เหมือนกับบทนิเทศ เยธรรมาหลังก็คือปริเทวะจิตตชสัทธะนับสงเคราะห์ได้ด้วยรูปขันธ์หนึ่งสัทธายตนะหนึ่งสัทธธาตุหนึ่ง ต่อไปนัยแปดวิปสังนัตถินัยแปดอัปปมัญญายะ องค์ธรรมได้แก่อัปปมัญญาองค์ธรรมสี่ที่ในรูปาวจระจิตสิบห้าตอนนี้เป็นภูมิวิปยุตแล้วเนาะ กามกามาวจระรูปาวจระอรูปาวจระโลกุตระ อ่าตอนนี้เราก็เอารูปาวจระออกไปก็เป็นกามา อันนี้ไม่มีไม่มีสระอานะ
กามาวจระ
หรือจะเขียนกามอรูปโลกุตระจิตุบาทตามด้วยรูปนิพพานก็ได้ได้สองแบบ อันนี้ถ้าจะมีมวจระก็ต้องใส่สระอา โลกุสังนัตถิ นัย สิบสี่ วิปสังอสัง แปดบวกหนึ่งนัยสิบสี่ อุปปติภเวนะ องค์นั้นได้แก่โลกยบากสามสองเจสิกสามห้ากรรมชรูปยี่สิบ โลกยวิบากอันนี้ชาติวิปยุต ชาติที่เหลือเต็มเต็มกุศลอกุศลกิริยาที่เหลือเต็มเต็ม วิบาก โลกิยวิบากเอาไปแล้วเหลือ ผลตามด้วยจิตตุบาทได้แค่นี้เพราะมีรูปอยู่ แล้วเอากุศลอกุศลกิริยาผลและจิตตุบาทไปนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้จิตเจเท่านั้นก็ได้นามขันธ์สี่อายนะจิตเป็น จิตเป็นมนายนะเจสิกเป็นธรรมายนะธาตุยที่สุดอยู่ที่กิริยาจิตตุบาท ปัญจทวาราวชนะจิตหนึ่งเป็นมโนธาตุกิริยาที่เหลืออีกสิบเก้าเป็นมโนญาณธาตุเจสิกเป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ก็ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุได้ละสามไม่ได้สิบห้าโอสิบปัญจวิญญาณธาตุห้า ต่อไปนัยสิบเอ็ด สังสัมวิปเกหิจิ อวิชชายะองค์นำได้แก่โมหะเจตสิกประกอบตายตัวนะโมหะเจตสิกประกอบตายตัวในอกุศลสิบสองโมหะเจตสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายนามธาตุใส่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์ธาตุเหมือน ก็ต้องเป็นสังขารด้วยกันสังขารมีห้าสิบอวิชชา โมหะเจตสิกประกอบตายตัวหักแล้วหักเลยห้าสิบลบ โมหะเจตสิกออกหนึ่งเหลือสังขารขันธ์เจตสิกตกคำว่าเจนะสังขารขันธ์เจตสิกสี่เก้าเป็นโมหะเจตสิก แล้วหาตัวประกอบ ของสังขารขันธ์เจตสิกสี่เก้าให้เจอตัวประกอบก็คือจิตแปดเก้าเวทนาสัญญาตามด้วยโมหะเจตสิก สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองเจห้าสอง ใช่ไหม
สี่เก้าห้าสอง ห้าสอง สี่เก้า
แต่ยังมีนับแล้วนับอีก อันนี้นับไม่นับแล้วไม่นับอีกอย่างนี้ เอาจิตแปดเก้าเวทนาสัญญาโมหะเจตสิกมาแยกขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุต ก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญา วิญญาณเพราะตัวเองเป็นสังขาร อ่าก็หักสังขารนามขันธ์สี่หักสังขารออกก็ได้ขันธ์สามตรงตัวเวทนาสัญญาวิญญาณอายตนะธาตุเอาเฉพาะจิตมาคิดเฉยๆจิตแปดเก้าเป็นมนายนะจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดแค่นี้เอง สังขารขันธ์บางส่วนตัวที่ประกอบเนี่ยที่เราเขียนไว้เนี่ยตัวไหนเป็นสังขาร โมหะดวงเดียวใช่ปะ โมหะดวงเดียวเป็นสังขารขันธ์ เป็นสังขารขันธ์บางส่วนเพราะว่า ตัวฐานมันสังขารขันธ์เจตสิกตั้งสี่สิบเก้าแต่อันนี้เป็นแค่ดวงเดียวนะ เป็นสังขารขันธ์บางส่วนทำไมไม่ได้บางส่วนก็ยกมาเลยค่ะโมหะเจตสิกเวทนาสัญญาอันนี้ก็ กลับกันเนาะ สังขารขันธ์เจตสิกสี่เก้าเป็นนามจิตเต็มเมื่อจิตเต็มแล้วก็วิปกับรูปขันธ์เป็นโอสิบโอสิบบางส่วนสุนิตเป็นคำตอบเดียวเลยเนาะ ถ้าจิตเต็มเมื่อไหร่
อาจารย์ในหนังสือเอาโมหะมาไว้อย่างนี้ป่ะ
ใช่ เอาโมหะขึ้นก่อน
โมหะเจขึ้นก่อน
แล้วก็เวทนาสัญญาตามหลัง ตรงนี้ก็ตกเจ
แล้วก็เว
ตรงนี้ก็ตกเจ
เว้นโมหะ
ในห้ากายินทริเยนะ ของนำคือกายประสาท กายประสาทเป็นรูปขันธ์เป็นกายายตนะเป็นกายธาตุ ในห้าธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์ธาตุต่างกลับประธานบท
และเคมีเหรอ
ไม่ติดอ่ะ
รูปไม่มีธรรมอันเนี้ยรูปไม่มีธรรม ปรมัตถธรรมเอารูปออกไปก็เหลือจิตเจนิพพานมาหมดเลยค่ะ จิตเจรวมกันเป็นนามขันธ์สี่นับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นนามขันธ์สี่จิตแปดเก้าในนี้เป็นมนายตนะเจสิกนิพพานเป็นธรรมายตนะ จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดเจสิกนิพพานเป็นธรรมธาตุ จิตเจนิพพานปรมัตถธรรมเหลืออะไรฮะเหลือรูปยี่สิบแปดใช่ไหม เหลือรูปยี่สิบแปดแต่ตรงนี้มีธรรมาเราต้องตัดอะไรทิ้ง ตัดสุขุมรูปสิบหกทิ้งว่าสุขุมรูปเป็นธรรมาเอามาไม่ได้ก็ต้องเหลือแค่ โอ สิบสอง แล้วลองนับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์ โอ สิบ โอ สิบ เนี่ยก็คือต่างแล้วต่างหมดเลย ถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขายธาตุเท่าไหร่ โอ สิบสอง นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขายธาตุเท่าไหร่คำตอบเลยเยธรรมแรกนสี่สองแปด ต่อไปนัยสี่สตินสี่
ติดสี่
สติเจสิกที่ในโสภณจิตห้าเก้านัยสี่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธธาตุเหมือนกับประธานบทเยธรรมาหลังคือบทนิเทศ สตินสี่สติเจสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมาธรรมธาตุต้องนับสงเคราะห์สังขารด้วยกัน สติไม่ไปที่อื่นแล้วประกอบตายตัวตัดเลยสังขารธาตุสิบลบ สติเจสิกเหลือสี่สิบเก้านะเป็นสังขารขันธ์ธรรมธาตุได้เหมือนบทนิเทศเยธรรมาหลังก็คือสตินสี่ ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือสังขารขันธ์หนึ่งธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่ง นัยสามธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์ต่างอายตนะธาตุ เหมือนหายไปไหนก็ไม่รู้งองูจุดหายอสังคเตหิธัมเมหิองค์นำได้แก่นิพพาน นิพพานเป็นขันธ์ไม่ได้นิพพานเป็นธรรมายธรรมธาตุในวงกลมเวทนาสัญญาสังขารสุขุมรูปนิพพานตัดอะไรที่ตัดนิพพานก็นับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารสุขุมรูปสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์เวทนาเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุอันนี้คือขันธ์ต่างอาจารย์เทียบให้ดูนะ อันเนี้ยคือขันธ์ต่างกันจริงนะ อายนะเป็นธรรมายนะเหมือนกันจริงธาตุก็เป็นธรรมธาตุเหมือนกันจริงในยะสาม
ต่างกัน เหมือนกัน
นัยสามเยแรก
ถามอะไรสังเกตตรงธาตุ
สัง
สัง จุดหาย
เยแรกคือคำตอบ
นับสงเคราะห์ ตรงนี้เลยคำตอบก็คือ
นัยสามกับนัยห้า
ขันธ์สี่หนึ่งหนึ่งอาจารย์ใส่จุดหนึ่ง
นัยสามกับห้า
ต่อไปในยะเจ็ด มโนธาตุ ในยะเจ็ดสมิปะเก นี่เยธรรมาแรกอยู่นี่ นี่ตัวเตหิธรรมหิ ตัวนี้คือเยธรรมาหลัง มโนธาตุยา จิตสามดวง ประกอบกับอัญญสมานะเจตสิกสิบเว้นวิริยะปิติฉันทะได้ จากประธานบทก็รวมกันเลย เป็นมโนธาตุจิตตุบาท ก็ไม่ประกอบกับธาตุที่เหลือตกธรรมธาตุ ชะวิญญาณธาตุตกธรรมธาตุ จิตตุบาทที่เหลือและรูปที่แปดนิพพาน ไม่ประกอบขยธาตุเท่าไร จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเก อายนะรูปมาจิตมาครบ สิบสองก็เป็นนักเกธาตุ วิญญาณธาตุเจ็ดหักหกก็เหลือหนึ่ง ตัวเขาเองคือมโนธาตุ